แฟนคลับถามตลอดเลยว่าถ้ามีเวลาว่างแล้วหมอไปพักผ่อนที่ไหนนะคะ วันนี้จะพามาดูอัญมณีที่หลบซ่อนอยู่และเป็นที่ที่หมอชอบมานะคะ ที่นี่อยู่ที่อำเภอบางปะอินนะคะ ห่างจากกรุงเทพเพียงหนึ่งชั่วโมงเดียว การเดินทางสะดวกมากๆ ใช้เวลาสั้น และเป็นที่ที่ แอบตัวอยู่ค่ะ เพราะว่าถ้าเราจะมาหาเนี่ยเราจะต้องเข้ามาในอำเภอบางปะอิน แล้วก็เขาก็จะเป็นเกาะ ที่เวลาที่เราจะข้ามไปที่โรงแรมแห่งนี้เนี่ยเราต้องขึ้นสะพานสีแดงด้านหลังของหมออันนี้ ที่นี่คือโรงแรมศาลาบางปะอินนะคะ โรงแรมศาลาบางปะอินเนี่ยเพิ่งเปิดได้ไม่นาน แต่ลักษณะของการจัดการเนี่ยเป็นแบบมินิมอล มี ยี่สิบสี่ วิลล่าค่ะ แล้วก็ใน ยี่สิบสี่ วิลล่านี้ก็จะมีความสะดวกทุกอย่างครบนะคะ สามารถที่จะมาพักแล้วก็อยู่ที่เกาะนี้ได้เลยนะคะ อาหารก็ทานที่นี่เลย แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ก็เหมาะสำหรับการพัก แล้วก็ใกล้กรุงเทพนิดเดียว การเดินทางมาจึงง่ายมากนะคะ ศาลาบางปะอินแค่ปากซอยไปดูกันค่ะ เราเดินข้ามสะพานแดงกันมาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นเส้นทางหนึ่งในสองเส้นทางที่เราข้ามมาที่โรงแรมศาลาบางปะอินได้ค่ะ อีกทางหนึ่งคือทางเรือ ซึ่งเดี๋ยวหมอจะพาไปดูค่ะ เมื่อเราข้ามมาแล้วเนี่ยตอนนี้ก็คือพื้นที่เนี่ยมีประมาณห้าไร่นะคะ จะมีที่พักอยู่ ยี่สิบสี่ พูลวิลล่า ซึ่งที่พัก ยี่สิบสี่ พูลวิลล่าเนี่ยแต่ละห้องเนี่ยก็จะมักจะมีสองชั้นค่ะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำ บรรยากาศมีความเป็นสัดส่วนไม่รบกวนกันเดี๋ยวหมอจะพาไปดูค่ะ ตำแหน่งของห้องพักต่างๆ แล้วก็จะพาไปดูส่วนของห้องอาหาร และก็จุดที่เป็นท่าเรือค่ะ เพราะว่าท่าเรือนั้นเนี่ยก็เป็นเส้นทางอีกเส้นหนึ่งที่แทนที่เราจะข้ามสะพานแดงนี้มา เราก็มาที่โรงแรมแห่งนี้ทางเรือได้ เพราะว่าอย่าลืมนะคะ โรงแรมนี้มีลักษณะที่เป็นเกาะมีน้ำล้อมรอบ อันนี้ก็เป็นเสน่ห์ทำให้มีความรู้สึกว่ามีความเงียบสงบนะคะ เหมาะกับการพักผ่อนมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองเดินไปดูพูลวิลล่าต่างๆกันว่ามีความเงียบสงบขนาดไหน ต้นไม้ รอบๆบริเวณเนี้ยจัดแต่งสวนได้สวยงามขนาดไหน เรามาดูกันเลยนะคะ ด้านขวาตรงนี้ค่ะคือสระว่ายน้ำใหญ่นะคะสระว่ายน้ำใหญ่ก็ค่อนข้างกว้างมีความลึกประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรเด็กกำลังเล่นสบายเลยค่ะ จริงๆสถานที่แห่งนี้กว้างขวางแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีความเงียบสงบมากๆนะคะด้านซ้ายมือก็จะเป็นห้องต่างๆวิลล่าต่างๆนะคะ โรงแรมใหม่นะคะแต่ว่า decoration หรือการตกแต่งเนี่ยค่ะเขาพยายามจะทำให้มีตีนตุ๊กแกซึ่งอันนี้หมอชอบมากมุมเล็กๆตรงนี้นะคะซอกนี้เขาก็พยายามสร้างช่องลมตรงนี้เป็นที่ที่จัดสวนซึ่งน่ารักมากๆเลยค่ะแล้วก็มีเสน่ห์เพราะว่า ต้นไม้ใบไม้ดอกไม้งดงามมากๆเลยช่องตรงนี้นะคะเราสามารถจะที่จะเชื่อมจากด้านบนเนี่ยลงไปรอบเกาะได้เลย เห็นไหมคะดอกไม้ข้างทางสวยมากเขารักษาสวนได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ การจัดสวน ที่เป็นเหมือนกับว่าดอกไม้ล้อมรอบเราอยู่ต้อนรับเราอยู่ทั่วทิศทางขณะเดียวกันหน้าเราเนี่ยก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาเราก็มองเห็นสายน้ำเจ้าพระยามองเห็นการดำรงชีวิตมองเห็นเรือขนทรายเนี่ยอยู่ตรงหน้าเราตลอดเวลาขณะเดียวกันเนี่ยเราเดินลงมานะคะเชื่อไหมคะว่าโรงแรมแห่งนี้จัดทางเดินรอบเกาะให้เราและทางเดินรอบเกาะนี้นอกจากจะไปได้ทุกวิลล่าแล้วนะคะก็ยังสามารถที่จะเดินไปห้องอาหารและท่าขึ้นเรือได้และท่าขึ้นเรือนี่แหละค่ะเป็นที่ที่เราเนี่ยสามารถนั่งเรือมาลงที่โรงแรมแห่งนี้ได้นอกเหนือจากสะพานแดงนะคะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันค่ะ ความมินิมอลของห้องเนี่ยค่ะมันก็มาล้อกับความมินิมอลของสวนด้วยนะคะ ก็ ทุกคนก็จะมองเห็นเลยแล้วทีเนี้ยจริงๆความละเอียดอ่อนถ้าเรามองนะอันนี้เรามองไปอีกวิลล่านึงเนี่ยตรงนั้นตรงเนี้ยแล้วเขาก็กันแดดให้ได้ด้วยนะถ้าจะลงน้ำอะไรแบบเนี้ยคือก็ดูดูความรู้สึกว่าให้ผู้ที่มาพักเนี่ยมีความผ่อนคลายสบายแล้วได้พักผ่อนอย่างจริงๆนะคะความที่อยู่ในเกาะความที่ไม่พลุกพล่านความที่คนน้อยจำนวนห้องน้อยเนี่ยเป็นเสน่ห์อันนึงที่เชื่อว่าที่เนี่ยเป็น เป็น hidden gem นะเป็นอัญมณีที่ล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ได้นะคะ นอกจากจะเดินด้านในแล้วนะคะ ในโรงแรมศาลาบางปะอินเนี่ยเส้นทางเดินรอบเกาะทำให้เราได้แวะตามจุดต่างๆเลย และด้านขวาของหมอตอนนี้ก็คือห้องอาหารค่ะ ซึ่งห้องอาหารเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากๆ เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นเกาะเนาะ เราออกไปรับประทานอะไรเนี่ยลำบาก เราเข้ามาแล้วเราก็อยู่ในนี้เลย เพราะฉะนั้นอาหารเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ฝากท้องไว้ที่นี่ค่ะ ที่หมอชอบเป็นพิเศษเนี่ยคือคือด้าน โซฟาสีน้ำเงินที่ จัดวางไว้อย่างน่ารักมาก แล้วก็ดอกไม้สีม่วงเนี่ย ตรงเนี้ยเราสามารถที่จะนั่งรับประทานแล้วก็เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาออกมาได้เลย โอเวอร์ลุกตรงนี้ ชอบการตกแต่งที่ให้สีที่ ขรึม แต่ขณะเดียวกันน่ะก็มีเสน่ห์ ก็จริงๆแล้วมามาหลายครั้งแล้ว การมาล่องเรือที่เนี่ยดีมาก เพราะว่าจะเห็นมุมมองของแม่น้ำเจ้าพระยาอีกด้านหนึ่ง แต่ว่าบริเวณตำแหน่งของ เกาะเกิด เกาะเกิดก็เป็นพื้นที่ใหญ่ในจังหวัดอยุธยาอยู่ใกล้บางปะอินนะคะ การล่องเรือตรงนี้ก็จะไปได้ถึงพระราชวังบางปะอิน แล้วก็วัดนิเวศธรรมประวัติเลยนะคะ ถ้าไปทางเหนือนิดนึงนะไปได้ถึงวัดพนัญเชิงเลยค่ะ ก็ล่องเรือแถวๆนี้ก็สนุกมากๆชอบค่ะ ถ้าเราหาที่พักผ่อนหย่อนใจที่ใกล้กรุงเทพนิดเดียวเพียงหนึ่งชั่วโมง คืนเดียวก็มาพักได้ แล้วให้ความสงบได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ หมอขอแนะนำเลยค่ะ โรงแรมศาลาบางปะอินนะคะ ที่นี่เนี่ยก็ทำให้เราได้พักจริงๆเลยนะ ออกมาเพียงชั่วโมงเดียว เข้ามาอยู่ในเกาะของโรงแรมแห่งนี้ พักผ่อนรับประทานอาหาร ว่ายน้ำออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ได้หลับอย่างสบาย ที่นี่เงียบสงบมากค่ะ นอกจากนั้นก็อาหารอร่อยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถที่จะลองเข้ามาเที่ยวได้ โรงแรมศาลาบางปะอิน บางปะอินแค่นี้เองค่ะ แค่ปากซอยค่ะ